หมายแรกสำคัญเสมอ หมายแรกสำคัญเสมอครับ มาอีกแล้วครับหนอนยางสไปนะครับ เจ็ดจุดห้า เนื้อยาง ที พี ครับ ใส่ก็จะค่ายไวเปอร์ครับไวเปอร์พรีเมียม พี สาม สีแดง ตามแต้มต่อไปครับผม อืม ขึ้นไปทำไม โดนครับโอ้ยไม่อยู่ อ้าว ปล่อยเหยื่อจมลงน้ำได้เรื่องเลยครับ แต่ไม่อยู่ อย่าตกน้ำเด้อคน ต้องมีตามจับ อยู่แล้วครับทีนี้ มาแล้ว เนี่ย ปล่อยเหยื่อลงน้ำเลยครับ เนี่ย ช่อนนะครับ กัดเป็นสไปซ์นะครับสไปซ์ เจ็ดจุดห้า จากค่าย hansabait ครับเนี่ยใส่ปลาใส่ก็จากค่ายไวเปอร์ครับ ตามกันต่อครับผม ถ่ายรูปแป๊บ ออกมาจากฝั่งเลยเนาะ ใสสวยเลยเนี่ย วิ่งออกมาเห็นเป็นตัวเลย หนอนสไปเหมือนเดิมครับ จากค่ายสาเบต สายก็จะค่ายไวเปอร์ครับ ตามแต้มต่อไปครับผม ใช้แค่นี้ก็ไม่เหลือครับ วิ่งมาอม ไปเหมือนเดิม